ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมมาฮะวันนี้อยู่กับผมครับ Cat Order และท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Princess Connect Re Dive ฮะก็เกิดว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงครับเพราะว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยมีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมกำลังรอตัวละครใหม่อยู่เนาะรอตู้กาชาใหม่ยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลง clan battle กันฮะมาดูกันว่า clan battle รอบนี้บอสจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะฮะผมก็ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะเดี๋ยวผมขออัพตัวละครก่อนเนาะแล้วก็ขอฟาร์มเอาค่าของ clan battle ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะโอเคช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ฮะสำหรับกิจกรรมต้องรอกิจกรรมหน้านะฮะเพราะว่าผมก็ หวังว่ากาชาตู้ใหม่จะมาเนาะ ก็คอยมาลุ้นกันอีกทีว่ากาชาตู้ใหม่เนี้ยจะมีตัวอะไรเข้านะฮะสำหรับใครที่รู้แล้วหรือว่าทราบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่า เพชรที่ผมดองไว้เนี่ย ผมดองไว้เนี่ยผมจะใช้เปิดกาชาตู้ถัดไปไง
回復魔法もそこそこ使えるのよ。
ฮะเห็นปะ โอเคเดี๋ยวผมขออัพตัวละครขึ้น5ดาวก่อนนะฮะตอนนี้มีตัว5ดาวเพิ่มมาอีกแล้วนะฮะโอเคแคลจังไป5ดาวลูก5ดาวแล้วนะฮะ1ตัว ชอบสร้างปัญหาจริงนะเอาเถอะวางใจฉันได้
仕方ないから面倒見てやるわよ。
5 ดาวแล้วฮะเมดอีก1ตัวของเรา5ดาวแล้ว คือตามจริงน้องเป็นตัวที่ปั้นง่ายนะแต่ผมเพิ่งมาปั้นขึ้น5ดาวได้นี่ไง ตัวถัดมาของผม น่าจะเป็นตัว support อ่ะ อันนี้ไม่ถึง5ดาวเลย น้องยุยนะฮะ ขึ้นอ้าวขาดอีก2แล้วเนี่ย เดี๋ยวค้นหาแป๊บหนึ่งฮะขาดอีก3สิ อ่ะโอเค ขาดอีก3เพิ่มท้าทาย50เองเปิดได้โอเค เพิ่มอีก3ถ้าได้อีก3นี่ก็คือว่าอัพดาวโอเคครบฮะ ไปยังร้านเดี๋ยวขอซื้อก่อนนะฮะ
主様、
ขอเตรียมของให้พร้อมนะฮะว่าจะพยายามรีด
旅の準備を整えて、
damage ให้เยอะๆเนาะ
より充実した冒険をいたしましょう。
นะฮะ สำหรับใครที่ตีบอสถึงไหนก็บ้างแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย นะฮะ บอสมันถึงขั้น3กันแล้วนะของผมอะกิวผมเนาะ ก็ถือว่าตีกันเร็วอยู่นะ บอสตัวนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูบอสตัวสุดท้ายนะฮะ เพราะว่าบอสตัวสุดท้ายนี่ค่อนข้างที่จะถึกนะเห็นเขาว่ากันนะฮะ โอเค อ่ะซื้อของเสร็จแล้วนะฮะ อัพตัวละครต่อนะฮะขึ้นดาว นะฮะตัวละครสาย sup ผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ ไปขึ้น4ดาวยุยฮะ น้องมาตั้งนานแล้วแต่น้องยังไม่ขึ้นดาวสักที กว่าจะขึ้น นะฮะ ยุยจัง
心の中から勇気が湧いてくる。
เรียบร้อย นะฮะ ขึ้น4ดาวไปที่เรียบร้อยฮะยุย ขั้นต่อไป150ก็อีกสักพักหนึ่งอ่ะ อันนี้คืออ๋อ เพิ่ม item ได้ เอาไว้ก่อนเฮ้ยเอาเลยก็ได้โอเค เหลืออันเดียวนี่มาแป๊บนึง25หาแป๊บเดียวนี่นะไม่ยาก โอเค เหมือนมานั่งคุยกันนะฮะตอนนี้เพราะว่ากิจกรรมใหม่ยังไม่มาผมรอกาชาอยู่เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็นี่เก็บค่ามาด้วยนะฮะตอนนี้ได้2หลอดแล้วนะฮะ ค่า CP ปัจจุบันในการลง clan battle นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเก็บถึง3หลอดเลยนะ โอเคอัพ rank น้องไป อ่ะนี่นะ อัพ rank ไป นะฮะ rank 9แล้ว ของค่อนข้างที่จะหายากนะเนี่ย rank 9ฮะแต่ตอนนี้อยู่ rank 10กัน เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะถัดไปนะฮะอัพดาวต่อดีกว่า ต่อไปเป็นใคร อ่ะต่อไปน่าจะเป็นคนนี้นะฮะ น้องคาโอริของเรานะฮะตอนนี้น้อง2ดาวเนาะ ผมก็ปั้นน้องอยู่อ่ะขึ้น3ดาวไปลูกปั๊บ ดูซิรูป3ดาวจะเป็นไง รูป3ดาวว้าวจังหวะการเต้น น่ารัก
なんだか体が軽いさ。
น่ารักมากเลยอ่ะ
もっと激しく踊れそうさ。
<laughs> เจอน้องบ่อยฮะใน arena ฮะหรือว่าใน Princess เนี่ยฮะน้องต่อยแรงมากนะฮะ คือน้องค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะกายภาพแนวหน้าเนาะ ตัวถัดไปฮะ ผมดองไว้เยอะฮะนี่ น่าจะตัวสุดท้ายของผมแล้วโมนิก้านั่นเองฮะ เอ้าขาดอีก ขาดอีก3จะหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือมันอยู่ใน arena โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บอันนี้ก่อน ไปเก็บแต้ม arena ก่อนฮะ ผมว่าผมมีอยู่900โอเค อุ้ยใครมาตีผมวะเนี่ยผมเหลือ199เมื่อคืนผมยัง127อยู่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตีคืนก็ได้ ไหนดูซิโมนิก้า
主様、
อันนี้ซื้อไปก่อน
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
นะฮะ ซื้อไว้เพราะจำเป็นเดี๋ยวมาอัพเวลตัวละครไงแต่ของนั้นนี่จะแพงอยู่นะ ซื้อไว้ซื้อไว้ อ่ะโอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ arena ของเรา น่าจะอยู่นี่แหละรี50ไปเหรอโอเค รีทีนึงโอเคได้ละ ไม่ยากโมนิก้า5ดาวไปแล้ว นะฮะตัวต่อไปใน arena ผมจะเอาตัวอะไรดีเนาะ แนะนำมาด้วยนะฮะ คือ อายาเนะ5ดาวแล้วทามากิ5ดาวแล้วเหลือ ลีโนะนี่ผมได้หรือยังวะ Memory Piece ของลีโนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวละครทั้งหมดที่ผมยังไม่ได้ขาดตัวอะไร ผมได้มาเยอะมากแต่ผมไม่รู้จะเล่นอะไร ลีโนะเหรอ อ๋อนี่สินะที่เราโดนแกงมาโอเคตัวถัดไปน่าจะเป็นลีโนะนะฮะ ท่านผู้ชมว่าดีไหม ผมว่าก็น่าจะ work อยู่นะ นะฮะ
特定の条件を。
ลีโนะ โอเคฉายา
報酬がもらえますよ。頑張りましょう。
ฉายาของตัวละครนี้ทำ5ดาวกันเถอะโอเคได้รับ50แล้วก็อันนี้คาวดิ3ดาวโอเค รับ รายวันโอเคเหลือแคมแบทเทิลนะฮะ ก็เอาน้องขึ้น5ดาวนะฮะนี่มาแล้วทีม speed ผมจะมาแล้วฮะ นี่สำหรับสายฟรีฮะ นี่มาแล้วทีม speed อิริยามาแน่นอนฮะตีนี้ เดี๋ยวรอเลยแล้วปั้นของขึ้น rank 10ก่อนนะฮะ
まだまだ満足してはいない。
มาด้ามาด้า ขึ้นมาแล้วจ้านะฮะ และตอนนี้ผม ที่ผมหลักๆนี่ เปกูลินเลยฮะเปกูลินนี่ขาดของม่วงนี่ลูกของม่วงแรงมากเลย คิลิคอนบวกกายภาพเหรอ โอเคเดี๋ยวหาของให้ที่หลักๆก่อนฮะ อายาเนะนี่ที่หลักๆผมเลยเพราะว่า นางค่อนข้างที่จะหวดแรงนะฮะหาของให้นางก่อนนะฮะ สักครู่หนึ่ง ปึ๊บกดฟาร์มไปโอเค30ชิ้น30ชิ้นแล้วก็สร้อย นี้น่าจะหมดเลยมั้งเนี่ย หาสิ หาหน่อยหาหน่อย ต่อไปขวานทองเหรอ น่าจะหมดเลยฮะ โอเคน่าจะได้อยู่ ผมว่าน่าจะได้นะสัก40 69เลยเหรอ จะโผล่ไหมเนี่ย โอ้โห69ได้แค่27โอเคเต็มแล้วนะฮะแต้ม clan battle เราเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวอัพนี่ก่อน เพิ่มพลังไป นะฮะจะได้ตีแรงๆนะครับผม ปุ๊บ ไปลง clan battle กันดีกว่าฮะไป น่าจะได้แล้ว
完璧
บอสราศีตุลใช่ไหม ราศีตุลฮะบอสตัวแรกที่ผมตีเนาะที่อัดลงให้ตีคือ อีก2ตัวนั้นมันตายไปแล้วไงผมอัดไม่ทันฮะ ตีผมก็ตีกันเร็วเกิน โอเค ออกกลิฟเหรอใช่ไหมออกกลิฟนะฮะรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวอ่านรายละเอียดก่อนนะฮะ รายละเอียดบอกว่าทำ damage กายภาพสูงฮะแกะแล้วก็ stun นะฮะ stun ศัตรูบริเวณด้านหน้าด้วยนะฮะลดพลังป้องกันนั่นเองนะครับผมเป็นสายกายภาพเนาะโอเค มาสู้จริงเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ตี้หลักที่ผมเอามาลงนู้นนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะรีด damage ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตัว5ดาวก็เยอะเนี่ยแต่พอจะปั้นอีกทีนี้ คือจะปั้นอีกทีนี้เสียเม็ดเขียวเยอะมากผมบอกไว้เลยฮะเลเวล104เนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้ damage 61,377นะฮะ ไปลงเลยดีกว่านะฮะ damage จะได้เท่าไหร่เนาะจะรีด damage ได้เยอะๆไหมเนี่ย หวังว่าจะได้เยอะนะเดี๋ยวผมไม่รีดนะฮะ
たくさん
ไปธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเค ตัวไหนจะออก damage เยอะสุดวันเนี้ย
畳みかけるわよ。
เอาชาเลนมาคอย support ทามากิก็ดีเหมือนกันนะฮะ ทำให้ทามากิออก skill ได้เร็ว เห็นไหม มาแล้วจะมาแล้วทามากิ ดูซิของเต็มนางจะขนาดไหน ทามากิ rank 10นะฮะตอนนี้ของผม มีทามากิ rank 10กับเปโกลินนะฮะโอ้โห 15,000 ก็แรงอยู่มั้งโอเคเดี๋ยวดีกว่า มันจะช้าเกินไปละ ชาเลน ปั้ง 3,600 ชาเลนมันต้องเลือดได้น้อยนะฮะ เลือดได้น้อยแล้วมันหวดแรง damage เท่าไหร่แล้วเนี่ย 150,000แล้วฮะ 160,000แล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆเลย3ครั้งมันจะเท่าไหร่ 170,000นะฮะ 180,000แล้ว แรงจุง ขึ้น 200,000ได้ไหมเนี่ย 201,000ไปแล้วฮะ damage สูงๆไปความจริงคงไม่ต้องใช้ตัวโกโวก็ได้มั้งฮะ ใช้เป็นเปกุลินมาแทงก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องใช้คูกะมา เพราะว่าบอสมันก็คงจะเอาผมไม่ตายหรอกมั้งผมว่านะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมถึงบอสตัวไหนกันบ้างล่ะฮะ บอสตัวไหนคิดว่ามันจะยากเนี่ยหลังจากไอ้บอสตัวนี้ไปเนี่ยคือใครไปถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วบ้าง บอกผมทีเด้อ โอเค ครั้งแรกก็ได้เยอะอยู่นะ 200,000 กว่าเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูครั้งที่3ดีกว่า ครั้งที่3จะเอาเป็นตี้ไหนดี หายไปแล้วเปกุลินฮะตัวแท้งเนาะ ตัว damage ผมไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยนะฮะ เอาเป็น มาโคโตะอ่ะ ผมต้องการ damage กายภาพฮะ แล้วก็ damage เวทเรา เอาเป็นโทมุไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ซึนะ อีกตัวหนึ่งอยากได้เป็น support นะฮะ จะเอา support เลยไหม หรือว่าเอาเป็น support เลยแล้วกันฮะ 54,000 เนาะก็คงจะไหวแหละนะฮะ รอบที่3ฮะ damage 50,000 54,000เอง กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า มีตัวละคร3ดาวมาตัวหนึ่งไง ดูแล้วบอลค่อนข้างที่จะ ออกแรงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมเชื่อนะว่าในเปโกลินนี่มันถึกไง โทโมออก skill ก่อนฮะมาโคโตะหนึ่ง 10,000โอเค ดูตีนี้ว่าจะถึง 200,000 ไหมเนี่ย น่าจะถึงนะ ผมว่าก็น่าจะถึงอยู่นะเพราะว่าดูกายภาพค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค healing ตามจริงเอาเป็นตัว support ก็ได้มั้งเนี่ยโอเคเอา skill แล้วฮะ โทโมะได้ออก skill ดีเหมือนกันนะฮะ200,000ไปแล้วเหรอ300,000แล้วฮะ340,000โอ้โหตีนี้ สุดจัด สุดจัดฮะตีนี้ ตีแรกเราเท่าไหร่วะผมลืมดู 430,000ฮะ ยิงไปอีกหนึ่งที 23,000ไปกริน rank 10 55,000เองเหรอ 500,000ใช่ปะ โอ้ย10ร้อยพันหมื่นไว้ไม่ถึง 53,000ไม่ถึงแสนดิ โอ้โหผมนี่ตาลายวะ จบนะฮะ charm up ตี3ได้เท่าไหร่เอ่ย คูณ3เข้าไปคูณ 1.3 ไหนดูข้อมูลปาร์ตี้ซี ดูยังไงเนี่ยโอเค ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ข้อมูลปาร์ตี้ โทมุโอ้โหโทมุทำ damage ได้สูงมากฮะลองลงมาเป็นซึซึนะแล้วก็มาโคโตะ เปโกลินแล้วก็ยุยฮะ โอเคเดี๋ยวดูรอบที่3รอบที่3เจลตี้อะไรมาลงเนี่ย โอ้โห บอสตัวนี้มันบอสเวทปะเนี่ย จำลองการต่อสู้ได้ด้วยฮะ รายละเอียด สัตว์พิเศษประจำราศีตุลนะฮะ ที่ดังกระฉ่อนในนามปีศาจจอมตะกระ มันเอาวิญญาณมาช่วง มันเอาวิญญาณ มาช่วงมาช่าง <laughs> มาช่างวัดความดีความชั่วแล้วเพลิดเพลินกับรสที่ต่างกันไป บอลเวทปะเนี่ย โอเค อีกตี้หนึ่งนะฮะ damage เราสู้จริง เฮ้ยอะไรทำไมมันสู้จริง ก็สู้จริงสิทำไมเราไม่กดเรากดจำลองเหรอ เอากรรม เมื่อกี้เราสู้จริงใช่ไหม ใช่แหละ โอเค ตี3เป็นจุน ตามจริงตัวแท้งมันไม่เยอะไปวะเนี่ย ตัวแท้งไม่เยอะมากเลย โอเค ผมจะพยายามคัดเอา damage รีดเท่าที่จะรีดได้ออกมานะฮะ คือตี้นี้น่าจะเป็น damage เวทกันหมดละ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย damage เวทกันหมดเลย <laughs> คือ damage เวทหมดเลยฮะ แล้วให้จุน เป็นตัวแท้งตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวลองดูด้วยฮะ damage 56,000ฮะ จะได้สักกี่หมื่นกันเชียว น่าสนใจนะฮะ ดูซิอิริยาไม่มีตัว sup จะเป็นไง ผมว่าอิริยาน่าตายมากเลยอะ ใช่ไหม น่าจะตายนะผมว่า <laughs> ครึ่งหลอดละ โอเค ยังอยู่เนี่ย ตีเวทฮะ ตีเวทแทงตัวเดียว โอ้โหจุกจุก จุกฮะ
星に願い
เนกาโร่ คือแคลขึ้นมา5ดาวแล้วก็ ปล่อยเวทแรงกันนะเนี่ยฮะ ขนาดยังไม่แรง10อ่ะเนี่ย ผมว่าผมอยากรู้ฮะว่าใครมีข้อมูลที่แบบว่า ตัวละครไหนจะได้ขึ้น6ดาวก่อนฮะ ผมอยากรู้มากเลยอ่ะผมจะได้เตรียมหาของไว้ถูกไง อิริยาไปจริงด้วย หายฮะอิริยาหาย หายจ่อมไปเลย ตายฮะ 23,000 30,000 3,000 ประมาณนี้นะฮะ น้องคนนี้ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะฮะ น้องเคียวกะยังไงก็แรงอยู่ดี โอ้โหทำอัพฮะ ดู damage กันดีกว่าใครจะได้เท่าไหร่นะฮะ ปุ๊บข้อมูล damage บอกว่า น้องเคียวกะมาอันดับหนึ่งเลยฮะต่อมาก็อิริยาลองมาก็ ตัวไรวาตามนี้เลยนะฮะ บอสแม่งไม่ตายเลยเนี่ยลดไปไม่เท่าไหร่เองนะฮะ จบแล้ว3ตานะฮะก็มีประมาณนี้เนาะคลิปนี้ฮะยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะที่เข้ามารับชมกันยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยจะขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมกันจนจบคลิปยังไงก็พยายามที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะฮะถึงบางทีจะเงียบไปหรือว่า ยังไงล่ะหายไปวันสองวันนึง <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าบางทีเราก็ยังไม่รู้จะอัดเกมอะไรลงจริงนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะมีอะไรพูดคุยกันได้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยก่อนลากันไปวันนี้ผมขอไปตีกิวผมคืนได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ใครมันมาตีผมวันนี้แต้มผมร่วงเลย แย่จริงเลยนี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทีม speed เจอกันนะปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน รี เอาตีนี้เอาตีนี้นี่โอเค เอาตีนี้โอเคใครมาตีผมวะมันไส้ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะเดี๋ยวจะตีคืนเลยนะ คนกำลัง ปั้นแรงดีๆอุ้ยเขามีตัวซับดีอ่ะ อิริยา บุ้มมีการเวทเหรอ แต่เขามีการกายภาพดิ แทงตัวเดียว อย่างดีนะอิริยาเด้งเลือดเร็ว ฟาดอีกหนึ่งทีสิลูก เกือบหายแต่ไม่หายสักที ถ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ขวนเลยเนี่ย ไปข่วนตัวแท้งเขาอีกลูก ชาเลน บัฟหน่อย ผมว่าไม่ตายว่ะตัวแท้งเขาเยอะมาก เยอะจะจัด ผมนี่จะไปก่อนโอ้โหฮิลลิ่งขึ้นมาอีก ความนี้มันดูเดือดจริงฮะ ดูเดือดจริงงัดเข้ามาฮะพุดดิ้งงัดเข้ามา ถ้าโอ้อิริยาผมไปแล้วฮะตอนนี้ กำลังดูเดือดฮะผมว่า ถ้าตัวแท้งผมไปอยู่ที่ผมไปแน่นอน นะฮะแต่เลือดเด้งขึ้นมาฮะ ทำเมื่อกี้เราควรไหมฮะตอนนี้ต่อมาที่ชาเลนนะตวัดดับไปหนึ่งดอกฮะ โดนสวนกลับด้วยท่า Prickle Slash ท่าอะไรวะ <laughs> ภาคเป็นภาคเรือยาวเลยคันนี้ โอ้โห จะไหวไหมฮะ ตอนนี้ทีมผมรู้สึกจะเสียเปรียบฮะ เสียตัว damage หลักไปแล้วฮะ ตอนนี้ไม่น่าจะฟันลงฮะ พุดดิ้งงัดมาแน่งัดช้อนหน้าแกงไปอีกหนึ่งที มาโฮบัฟมาฮะ ทามากิเข้าไปข่วนอีกหนึ่งที ได้ข่วนตัว sup เขาแต่ไม่ตายฮะ ตอนนี้ตัวแท้งเขาได้ buff มาอีกแล้ว ไม่ตายเหรอ มันจะหิวอะไรนักหนาวะ เห็นแล้วคันฟัน เห็นแล้วคันแค้ว ชาเลนตวัดไปอีกหนึ่งทีฮะ 3 2 เวลาหมด <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเหมียว
Carrying coffins. Carrying coffins.